สวัสดีครับ จวนใกล้เสร็จแล้วครับสำหรับจิ๊บ จัดเต็มลำนี้นะครับ ก็ รายละเอียดเรามาดูกันครับว่ามีอะไรตกแต่งเข้าไปบ้างมีอะไรเสริมเติมแต่งฮะ ตัวนี้ก็เป็นจิ๊บหน้ากบเป็นตัวสั้นนะครับตัวนี้ วางคานใหม่นะครับคานข้างล่างนี่ก็เป็น VX80 ครับ เป็นแหนบหน้าหลังเหมือนเดิมนะครับ แหนบก็เรา ขยายเป็นแหนบใหญ่นะครับเดิมทีก็จะเป็นแหนบเล็กนะครับตัวนี้ ก็อัพใหม่ทั้งคันนะครับเป็นแหนบหน้าหลังเหมือนเดิม แต่เป็นแหนบที่ ขนาดใหญ่ยาวขึ้นมานะครับ หน้าหลัง ให้ความนุ่มดีกว่านะครับจริงๆแล้วที่ผมเซตไปนะครับ เกือบสปริงเลยครับความนุ่มนะครับของ รถจิ๊บล้อโตแต่ละคันนะครับ มีความนุ่มนวลแน่นอนครับ เนี่ยหุ่นทรงออกมาแล้วนี่มา สาวสะกิดแม่กันเลยทีเดียวฮะ <laughs> หล่อจับใจครับสำหรับ จิ๊บ CJ5 ช่วงสั้นนะครับตัวนี้ ยางที่เราเห็นนะครับ เป็นยางขอบ 16 ครับ ของ Maxxis นะครับ 315 75 16 นะครับเทียบเท่ากับยาง 35 นิ้วนะครับ ด้านท้ายก็มีห้อยยางอะไหล่ ขนาดเบอร์ 33 นะครับเอาไว้สำรองเวลา เสียกลางทางเวลาแตกรั่วร้าวอะไรพวกนี้ฮะ จริงๆก็ โดยประเด็นแล้วก็คือไซโก้แหละครับ <laughs> ว่ากันอย่างนั้นฮะ ลำนี้ก็มาจากนครสวรรค์นะครับของคุณหมอครับ ของนายแพทย์ฮะของนายแพทย์ครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านครับที่เมตตา ร้าน NK 4x4 พระนครศรีอยุธยานะครับ ก็มาเซตใหม่มาจัดใหม่ทั้งลำนะครับ ติดตามทางเพจติดตามทาง YouTube นะครับแล้วก็มองเห็นนะครับขอบคุณมากๆเลยครับท่านครับ ด้านหน้าก็ยังเป็นอารมณ์ของจิ๊บนะครับเป็น ไม้เดิมไม้ก็จริงๆแล้วรถจิ๊บเนี่ยมันจะหลากหลายแบบงานแต่งนะครับเนี่ยมีไม้มีเกวัดให้เยอะที่สุดนะครับเป็นสวยงามนะครับ <laughs> มี roll bar นะครับ roll bar ตัวนี้เป็น roll bar อลูมิเนียมนะครับซึ่ง ใส่ belt ด้วยนะครับ belt ถูกกฎหมายครับ ด้านหลังก็จะมีเบาะเสริม เบาะหุ้มหนังใหม่นะครับเป็นเบาะญี่ปุ่นนะครับมาหุ้มหนังใหม่กันน้ำได้ครับ สบายๆครับตัวนี้ เป็นเบาะทรงสปอร์ตนะครับ ที่เอามาตกแต่งใส่ที่เอามาใส่ใหม่นะครับ ของเดิมเขาก็จะเป็นเบาะเตี้ยๆนะครับ ก็เสริมเติมแต่งตามความชอบนะครับ งานรถจิ๊บนี่ถือว่า เราจะตกแต่งออกมาแนวไหนแบบไหน แล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วแต่ร้านครับ ของพวกนี้ว่ากันไม่ได้ครับ <laughs> ชอบแบบไหนแต่งแบบนั้นครับ ยางที่เราเห็นนะครับ ขนาดยาง 35 นิ้วนะครับ ยาง 315 756 นะครับ เบาะซิ่งครับ เบาะทรงสปอร์ตนะครับ เป็นจิ๊บช่วงสั้นนะครับ ตัวนี้ บันไดข้างนะครับ เป็นงานอลูมิเนียมนะครับ ที่เราเห็นพันเชือกนะครับ พันเชือกจริงๆ พันเชือกไว้แล้วเนี่ยก็ต้อง ทาเคลือบด้วยยูรีเทนด้วยนะครับ กันแดดฮะ พอโดนแดดนี่ถ้าเชือกตากแดดมากๆ นี่จะเป็นขนนะครับ ก็ทายูรีเทนไว้นะครับ หล่อลงตัวเลยทีเดียวครับ ด้านข้างก็จะมีไฮลิฟต์แม่แรงบก ด้านหน้าก็จะมีวิน เอาไว้ใส่เท่ๆ ช่วยเหลือตัวเราเองแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะครับ สำหรับวิน ADM มาตรฐานอยู่แล้วครับ วินสลิงนะฮะ มีสปอตไลท์1คู่ครับ เป็น LED นะครับ ไฟเดิมก็ยังเหมือนเดิมยังอยู่นะ ส่วนไฟแก๊ปด้านขวาเนี่ย จริงๆก็ใส่ไว้เท่ๆฮะ ไม่ได้สว่างอะไรหรอกครับ เป็นไฟพรางนะครับ เป็น ดูแล้วเป็นทรงจิ๊บอะไรประมาณนั้นครับ ใส่ไว้เพื่อความ